First impression จำครั้งแรกที่เจอโทมัสได้ไหม
ตอนแรกอะรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยถูกเท่าไหร่
อ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยชอบหน้าเขา
ก้องเดินมาสวัสดีครับพี่
เออ
ไม่ตอบแต่ว่ายกมือขึ้นมาแล้วก็
มองไปแล้วบอกว่าเด็กคนนี้เหรอที่จะเข้าดูมันดีเนี่ย
เจ๊
เลยทำ
เอาดิ
เลือก Kiss Marry Kill กับใครก็ได้ใน DMD จะทำอะไรกับใครบ้าง
โอ้ย
อันนี้พอยดี
<laughs> น่าจะคิวน้ำปิ่งครับจะได้แมรี่พี่เก่ง
อ๋อ
เก่งมาก
เออ
โอ้ย
ไม่ยอม
ถ้าเกิดว่าจะต้องคู่คนอื่นที่ไม่ใช่น้องก้องอ่ะ
ไม่เอา
ผมจะไม่เอาแต่จริงๆแล้วชอบเล่นคู่แบบชอบเล่นคู่เธอนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MyAmbulove ขึ้นรถมาจะพาไปรักวันนี้เด็กๆขึ้นรถเราอีกแล้ว
ขึ้นรถมาจะพาไปรัก
เย
จริงๆมีคน
้
เด็กอะไร
ขอกล้องกับโทมัสเยอะมากมาก
ใช
ใ
มาก
่
ช่
โหจริงเหรอครับ
กล้อง
คู่นี้ขโมยหัวใจชาวประชาไปหลายคนมากค่ะ
กล้องจริงๆแล้วเราอายุเท่าๆกัน
เอาเหรอ
ไม่ โอ้โหเนี่ย
จริงเหรอกล้องอายุเท่าไหร่
ใช่
น้อง10 ปีห่างจากเรา
กล้องอายุเท่าไหร่ขออีกที
21ครับ
22เหรอไม่ใช่เหรอ
อ๋อแต่ว่าธันวาเนี่ย22ครับ
อ๋อ21เพราะเรา26ไงมันห่างกันประมาณ4 ปี
มิจฉาชีพเลิกทำตัว
มิจฉาชีพ อ่ะ
เอางี้ ก้องคิดว่าเห็นพวกพี่3คนอายุเท่าไหร่
น่าจะประมาณแบบ24ครับ แบบหน้าเด็กมาก
ก้อง พี่ขอบคุณมากเลยที่ก้องให้กำลังใจพวกพี่
กล้อง
ก้อง
อยู่เป็นสุดๆโอเค
เอางี้ถามก่อนสิก้องปกติขึ้นรถคันนี้คีย์คือมันจะมีการจับคู่เคมีใช่ไหม
ถูก
ก้องเป็นคนชอบคนแบบไหน
ชอบแบบคนที่ไม่ได้แบบเป็นคนพูดเยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่า
อ๋อชอบคนพูด
ชอบคนเงียบๆเหรอ
พูดน้อยกว่าเพราะว่ากล้องอ่ะเป็นคนที่แบบพูดเยอะอยู่แล้วไงที่บ้านตอนเด็กคือคนเยอะครับก็เลยแบบว่าติด
น้อย
อืม
มาจากที่บ้าน
ติดพูดอ๋อจริงเหรอ
เราเป็นลูกคนที่เท่าไหร่
เป็นลูกคนที่หนึ่งครับ
เป็นพี่คนโต
เป็นลูกคนโต
เป็นลูกคนโตแต่ว่าในบ้านถ้าครอบครัวก้องอ่ะมี3คนแต่ว่าบ้านก้องอ่ะเป็นบ้าน
มี
ครอบครัวใหญ
คนจีนเขาครอบครัวใหญ่อยู่กันแบบรุ่นหลานอ่ะมี27คน
่ โอ้มาในบ้านหลังเดียวกันอะนะ
เมื่อก่อนบ้านหลังเดียวกันแต่แบบพอสักแบบป.5ทุกคนก็แบบแยกย้ายไปอยู่แบบตามคอนโดอยู่บ้านของตัวเอง
อ๋อกองญาติเยอะ
นี่สมาชิกเยอะ
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
เข้าใจไหม
เป็นอะไรกับคุณยุ้ยไหมงั้นขอถามหน่อยว่า first impression จำครั้งแรกที่เจอโทมัสได้ไหม
จำได้เลยตอนแรกอะรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยถูกเท่าไหร่
อ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยชอบหน้าเขา
เฮ้ย
ถึงไม่ถึงขนาดไม่ชอบหน้าแต่ว่าแบบ <laughs> อาจจะแบบว่าแบบ
บิวมากบิวไม่ชอบ
ในหัวกูมันคือซีรีส์ที่แบบ
ต้องแบบอ๋อไม่
เออไม่ชอบเธอ
ไม่ชอบหน้ากันอ่ะเอออย่างงี้
ชอบหน้ากัน
เป็นคนที่คิดว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่ไม่สนิทด้วยแน่นอนครั้ง
ไม่
หมายถึงว่า
แรก
เพราะอะไร
เข้าด้วยยากอย่างนี้
ใช่ครับแบบ
เพราะอะไรเพราะเขานิ่งๆเหรอ
ตอนแรกที่ไปเจอคือนิ่งมาก
เราเจอกันในค่ายปะ
ใช่ครับเป็นวันแบบ line up 2 ปีที่แล้วเลยคือผมเพิ่งเข้ามาใหม่
อ๋อ
แต่เหมือนเขาอะอยู่มาก่อนแล้วแล้วแบบพอเจอกันเขาก็แบบนิ่งๆพูดน้อย
จำ conversation แรก ๆ ที่คุยกันได้ไหม
กล้องเดินมาสวัสดีครับพี่
เออ
โอ๊ยแล้วก็น่ารักเนาะ
เออเราก็ไปทัก
แล้วพี่เขาก็
แล้วเขาตอบอะไร
พี่โอ้ยน่ารัก
ไม่ตอบแต่ว่ายกมือขึ้นมาแล้วก็
เหมือนละเหมือนรับไหว้เข้าใจไหมรับไหว้แบบ
เลิศนะ
หรอ
เดินไป
แป๊บนึงนะแสดงว่าโทมัสเขามี character ของความเป็น introvert อยู่ไหม
เซินๆหน่อย
ใช่
ซึนซึนเป็นพระเอกแบบเจ้าชายเย็นชาอย่างนี้หรอ
ใช่ครับถ้าเป็นช่วงนั้นอ่ะใช่แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าแบบจะมีความรั่วๆแล้ว
พอรู้จักจริงๆอะอยากรู้ว่าเขาเป็นคนแบบเงียบๆจริงๆไหมหรือจริงๆแล้วเป็นคนเนี่ยที่แบบพูดคุยปกติ
ไม่เรียบไม่เงียบแล้วจริงๆอ่ะ
อ๋อไม่เงียบ
ไม่เงียบเหมือนชอบเป็นคนที่แบบมีเสียงเอฟเฟกต์ในตัวเองอะครับ
เสียง
เอฟเฟกต์คือยังไงอ่ะ
เงี้ย
คือแบบว่าแบบ
เช่น
ลองได้ไหม
ชอบแบบอันนี้นี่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 แล้วแบบ
แนว
แบบ feel งี้
อ๋อเขาจะมีเสียงหลายเสียง
ใช่ครับมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนแบบถ่ายโฆษณาพรีเซนเตอร์ตัวหนึ่งครับ
เออ
อืม
พี่ทีมงานอ่ะบีบกล้องว่าแบบให้ยิ้มหน่อยแบบรับแค่ก้องคนเดียวพี่โทมัสก็แบบอยู่ข้างๆแต่ว่าไม่ติดพี่โท แล้วพอพี่เขาบีบปุ๊บพี่โทก็จะพูดว่า กบน้อยกบน้อยโอ๊บโอ๊บโอ๊บแบบนี้ตลอดเวลา
อ๋อบิวเหรอ
คือบิว
ใช
กล้อง
่
แต่พูดมาขนาดนี้เดี๋ยวเจอโทมัสกันเลยจ้ะ
อ่า
มาแล้วค่ะยินดีต้อนรับโทมัส
เย
สวัสดีครับสวัสดีค้รับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โทมัสก้องเขาเมาไม่ใช่เมาอะพูดถึงเขาบอกว่าโทมัสเนี่ยเฮ้ยมีสายตาโทมัสจะเป็นคนมี
เฮ้ยอะไร
sound effect ติดตัว
หึผมเหรอ
ใช
ใช่
ผม่ไม่มีนะ
แหน
โอ้เย่
จริงเปล่า
แบบว่ากบน้อยอะไรสักอย่าง
จริงๆผมไม่มี
ให้น้องยกตัวอย่างอีกรอบหนึ่ง
สักหนึ่งได้ไหมโท
สมมติมีของเล่นอะไรพี่ต้องเอามาชนพี่ต้อง
จริงไหม
อันนั้นน้องก้องละอันนั้นน้องก้องละน้องก้องทำ
เอ้า เฮ้ยเกี่ยงกันว่ะ
เป็นประเด็นทางสังคมเลย
ใคร
จริงๆแล้วใครคือคนที่มี
เป็นคนเสียงเอฟเฟกต์
ใช่ครับ
ใคร
ฉันว่าแฟนคลับจะเป็นคนที่ตอบถูก
ไม่อันนี้ก็อันนี้พี่แฟนคลับไม่รู้จริง
ให้พี่ๆแบบ
หรอ
ใช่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 
ๆใช่เห็นไหมบอกแล้ว
ไม่ใช่ ไม่แต่คือแบบน้องก้องอะเป็นคนที่มี sound effect อยู่แล้ว
อ๋อแต่
คือคุณสองคนเป็นคู่หู sound effect เหรอคะ
คือมีทั้งคู่ถูกไหม
ว่าพี่โทอ่ะชอบทำตอนที่แบบว่าไม่มีกล้องแบบว่า
ผมมีแต่
feel แบบหลังบ้าน
อย่างเช่นได้ไหมโท
อ่ะอันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง
อ่า
แบบออกโชว์กล้อง
โอเคโอเค
สมมุติว่า
แบบตอนที่แกล้งน้องก็แบบจะแกล้งอย่างนี้แบบจะแกล้งแบบ อย่างนี
เห็นไหม
อ๋
จะมี
้
อ๋อ
sound แต่อันนี้อยากรู้เพราะตะกี้ถามก้องไปแล้ว
อ
first impression เราจำครั้งแรกที่เจอเขาได้ไหมจำได้ไหมว่าสถานการณ์เป็นยังไงแล้วรู้สึกเช่นไร
อันนี้น้องก้องเล่าที่เล่า first impression ของผมแล้วใช่
yes
เล่าแล้วแต่ไม่
ไหม
เล่าแล้วเรียบร้อย
บอกนะ
น้องก้องบอกว่าผม act ใช่ไหมน้องก้องบอกว่าผม act ใช่ไหมครับ
ไม่ได้บอ
<laughs> เขาไม่ได้ใช้
ไม่ได้
กว่าแอร์
คำนั้นเขาไม่ได้ใช้คำนั้น
บอก
บอกว่านิ่งว่านิ่ง
เลย
อ๋อก็เป็นคนนิ่ง
นิ่งอ๋อหรือว่าบอกว่า act อย่างนี
แล้ว
ไหนแล้ว
้
แอคไหมแอคไหม
คุณล่ะ
ไม่ act ครับเป็นทำตัวแบบปกติแต่ว่าตอนนั้นแบบค่อนข้างที่จะแสดงออกไม่เก่งเท่าไหร่
อ่
อืม
ก็เลยแบบคนอื่นก็จะอาจจะเห็นว่าเออผมเป็นคนยิงๆอย่างนี้
า แล้วจริงๆแล้วคุณเป็นคนยังไง
เป็นคน friendly ครับเข้าหาได้คุย
friendly
คุณ
ได้ง่ายครับ
ง่าย
เขาบอกว่าคุณเป็น
ใช่
introvert จริงป่ะ
ผม introvert จริงครับล่าสุดที่ผมไปทำ MBTI มา
อืมเปลี่ยนยัง
อืม
introvert 55แต่ extrovert 45
อุ้ยก็พอๆกันนะ
เฮ้ยก็ อันนี้หมดนะ
ใช่ก็คือแบบ
เออ
พอๆกันนะครับ
เพราะเขาบอกว่าแบบ MBTI มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามเวลา
ใช
ถูก่ถูกเปลี่ยนได้ตลอด
ใช่ใช่ใช่
แล้ว
เปลี่ยนได้
ใช่
คุณเป็น
จริงๆ
ตลอด
อะไรกันอ่ะคุณเป็นอะไรกันที่ไปครบ4ตัวเนี่ย
ผมเป็น INFP ของก้องเป็น ESFP
เอาคุณเป็นสายพีทั้งคู่
ใช่ครับ
แต่อยากรู้แต่
เราโทเติบโตมาในครอบครัวที่พี่น้องเยอะเหมือนกันปะ
ไม่ครับผมเป็นลูกคนเดียว
อ๋อ
อ๋อคุณเป็นลูกคนเดียวอุ้ยก็เลิศนะ
คุณหยินหยางนะเนี่ยแบบ
หยิน
เคมี
ครับ
หยางอีก
หยินหยาง
เขาเรียกอะไร
แล้ว
เติม balance energy กันไง่
ใช แบบคือผมกับน้องก้องแบบจะมีแบบอะไรที่ไม่เหมือนกันเยอะแต่ว่าก็มีแบบสิ่งที่ชอบเหมือนกันด้วยครับ
เช่น
เช่น
ไอดอลของน้องก้องอย่างนี้ก็จะเป็นแบบคนที่ชื่อโทมัสคนที่ชื่อโทมัสอย่างเงี้ย
เธอตลกนะจริงๆเธอเป็นคนตลกนะเนี่ย
แล้วเราก็เลยมีไอดอลเป็นโทมัสเหมือนกันเหรอ
โทมัสโทมัสครับ
แป๊บนึงนะ
คือ
โทมัสโทมัส
อะไร
โทมัส
เป็นไอดอลของกันและกันเหรอ
เหมือนกัน no นี่เป็นไอดอลแล้วคุณไอดอลของโทมัสคือ
โทมัสเองครับ
โทมัสเอง
ใช่
อะไรมีไอดอลเป็นตัวเอง
เข้าใจไหม มึงเข้าใจไหมกูชอบมาก
อ๋อ เออเลิศ
เข้าใจไหม โทเธอตลกนะเนี่ย
เฮ้ยเลิศนะ
โทเธอทำได้ดี
โอ้ยผมเหรอจริงๆผมเป็นคนจริงจังนะครับ
กูดูทรงละโทรแป๊บนึงแต่โทรยังไม่ตอบคำถามว่าแล้วครั้งแรกที่เจอกล้องอ่ะ
คือรู้สึกว่าตอนนั้นนะน้องเขาแบบ <laughs> เด็กมาก
แล้วตอนกล้องเจอพี่โทนะกล้องแบบ
เด็ก สิบเท่าไหร่ตอนนั้น
18
อืมไม่เด็ก
โอ้ยเด็ก
อ๋อเด็ก
น้อง
มากเลย
จริง
จริง
18ใช่คือแบบมองไปแล้วบอกว่าเด็กคนนี้เหรอที่จะเข้าดูมันดีเนี่ย
เจ๋
อ้า
ก็เลยทำท่ายังไงทำท่ายังไงตอนนั้น
เอาดิเฮ้ย เอาดิเอาดิ
ฮะ
พอคิดยังไงปุ๊บก็เลยทำท่ายังไง
แต่ว่าวันนี้วันนี้
เก๊กไอ้คำว่าเก๊กมันคำขอ
inner
แป๊บนึง
มันเลยออกมาไง inner
พูดจริงไอ้โทมัสตลกแน่ชัวร์
โทมัส inner นั้นคืออะไรที่เราแบบเออรับไหว้แบบเนี้ยมันคือ
ใช่ จริง
ไม่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้องเข้ามาอย่างงี้เฮ้ยวันนี้น้องวันนี้ประมาณ
อะไร
เป็นแบบ
<laughs>
นี้
พี่โต
เป็นพี่โต
เอางี้มาดูกันสิว่าจริงๆคุณก็อยู่กันมาสักพักแล้วมาเริ่มกันที่เกมแรกเลยดีกว่าว่าจริงๆคุณรู้จักกันมากแค่ไหนเชิญ
เออ
อืม
ค่ะ
เกมมองหน้าก็รู้ใจ จะมีรูปอีโมจิแสดงความรู้สึกให้ทั้งคู่ และให้ผลัดกันทาย ฝ่ายที่ทายต้องเลือกตอบให้ถูกว่าอีโมจิที่อีกฝ่ายทำหน้าเนี่ยคืออีโมจิอะไร ต้องตอบให้ถูกรวม 10 ข้อ จึงจะถือว่า mission สำเร็จ
ถ้าทั้งสองคนนะคะได้ไม่ถึง8คะแนนใน10 จะโดนคิวปิดทำโทษ
นะพี่คนนั้นนะ
โคตี้เนี่ยบอกเลยว่ามือหนักมากนะ
ป๊อกป๊อก
พร้อม
พร้อมครับ
โทมัสเธอต้องใบสีหน้าเธอต้องออกนะเว้ย
อ่า โอเค
คุณโทมัสได้ทำหน้าแล้วนะคะ
หน้าพี่โทตลกอ่ะ เฮ้ยเจอแล้วก็ว่าอันนี้แน่นอนนี่
เอาขึ้นมาสิ
เย
ถูก้ค่ะ
เย
นี่ข้อแรก
ข้อที่ 2 1
้
หนึ่ง
2 3
สองสาม นี่ไง
อันนี้ชัดเจนอันนี้
ถูกเร็วมาก
เปิดมาพอดี
ชัดเจนนี่ข้อ2 ไปต่อไปข้อ3สิ
อ่ะ
ข้อ3อันนี้ก็ไม่ยากค่ะ
คืออะไร
มาแล้วมาแล้ว
ค้างหน้า
ให้เวลาแค่
ด้วยความ
ไว้ค่ะ
5 วิ
รวดเร็ว
ค้างหน้าไว้ค่ะโท
เจอแล้ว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 
สาม
และ
นี่
ถูก
โอ้
เฮ้ยคุณทำได้ดีนะครับ
เดี๋ยวมันจะง่ายไปไงเราต้อง
เดี๋ยวมันจะง่าย
ข้อ
เวลา
ไป
ตอนนี้จะเริ่มแล้วเริ่มยากขึ้นนิดนึงแหละ แต่ว่ามีเสียงฟุตฟิตนะคะคุณโทมัสคุณส่งเสียงฟุตฟิตนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะห้ามโกงนะ
ห้ามโกงนะเว้ย
พี่โทอยากโก
ฉันเห็นนะ
เอางี้ฉันรู้สึกเหมือนพีพีบิวกิน เหมือนคอกันเลยไอ้กินกับไอพีก็เนี่ยแหละ
ทำไมอ่ะ
จริงทำไม
ไม่
อะจึกอะส่งซิกตลอด
อะครับ เธอ
เธอจะคิดถึงฉันไหม
แต่คือเมื่อกี้
คืออยากชนะ
อันนี้ถูกไหม
เมื่อกี้ไม่ได้ส่งเลยเนาะ
แหม
ตอบ
นี่ครับ
ทาดาถูกต้อง
เย้
อันนี้คือ4คะแนนแล้วถูกไหม
แล้วฉันชอบมากจริงๆเราก้องพูดว่าพี่โทอย่าโกงพูดด้วย ว่าพี่โทอย่าโกง
จริงเหรอ
ไม่รู้จำไม่ได้
เขาพูดออกมา retake เลย
พี่โทอย่าโกง
ฉันเห็นนะ ว่าพี่โทอย่าโกง
อ๋อ
ข้อ
หน้านี้ได้เลยแต่ว่าแบบผมอายมากผมต้องทำหน้านี้
ลอง
ขอดู
เฮ้ยขอดูด้วย
เฮ้ยเราสองคนเป็นไรอ่ะ
หนึ่งสองสาม
รูปนี้กล้องลองได้นะ
นี่เจอแล้ว
อุ้ย
ตัวนี้แน่นอน
มันง่ายไปเนี่ย
เย้
เอางี้งั้นขอเพิ่ม choice ทำหน้าแล้วทำเสียงออกมาด้วย
ได้เลย
ทำเสียงออกมาด้วย
หนาวหนาว
เฮ้ยอันนี้ให้
แต่แป๊บนึงฉลาดนะก็มึงให้เขาทำเสียง
ไม่ทำเสียง
ให้คนดูตัดสินว่าคำว่าหนาวโกงไม่โกงอ่ะหนาวโกงไหม
ทำให้
ให้คะแนนดีไหมข้อเนี้ย
ไม่ให้
เอา
อุ้ยผิดหนึ่งแล้วนะ
จบแล้ว
เอางี้ถ้าสมมติว่าไม่ได้ถึง8คะแนนพี่คิดบทลงโทษใหม่
โอ้โหคืออะไรอะครับ
เอาแล้ว
ขอใช้เอฟเฟกต์ด้วย ดี
นี่
โอเค
ต่อไป
เราต้องเก่งมาก
ไปแล้ว
8
โอเครู้แล้ว
อืม
หน้านี่ป่ะพี่มองนี่หน้านี่อ่ะไม่กันนี่มองหน้านี่ก่อนนะ
เป็นอะไรอ่ะอะไรเป็นอะไรอ่ะ
นี่
เฮ้ยไม่เอาจริงนะจริงๆอ่ะโทมัสเป็นคนทำหน้าชัดนะ
ใช่คือ
หน้าเหมือนอีโมจิเลย
โอเค ขอบคุณครับผม
มาสองข้อสุดท้ายเอาให้ถูกต้อง
อ๋อโอ้โห
โอ้ยอันนี้ง่ายเลย
ง่ายเลย
ไหนอยู่ไหนเนี่ยเจอแล้วนี่
และข้อสุดท้ายและข้อสุดท้าย
เฮ้ย
เห็นปะ
เต็มเลยครับ
ไม่เป็นไรครับ
โทษนะพี่ขอหักคะแนนเพื่อนพี่น้องเอาค้อนอ่ะแล้วฟาดหัวเลยน้องเอาค้อนฟาดหัวเลยนะ
กูจะบ้าตาย
ข้อนี้ถือว่าเป็น free point เพราะว่ากู
free point free point
ตีหัว
ผมไม่กล้าตีอ่ะผมตีแขนได้ไหม
ได้ค่ะ
เบามาก
คือถ้าเมื่อกี้อุ้ยคือถ้าเมื่อกี้ตีแรงก็ตลกเลยนะ
แต่เขาตีกันแรงอยู่นะอ่ะเอาเป็นว่าคุณได้9คะแนนจ้า
เย้
จริงอ่ะฉันก็เชื่อว่าถ้าเขาไม่พูดคำว่าหนาวฉันเชื่อว่าเขาจะทายถูกแหละ
ดูอยู่แล้ว
ดูอยู่แล้ว
ไม่แล้วประเด็นคือฉันว่า mission นี้มันง่ายเกินไปมากๆ
ใช่
พูดตรงฉันอยากฟังเขาสองคนคุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนไปเจอกัน mission ที่2จ้ะ
ไปค่ะ
ไปกัน
ช่วงคิวปิดสื่อรัก เราจะมีโหลคำถามสื่อรักให้ทั้งสองคนได้รู้จักกันมากขึ้น ผ่านคำถามที่คิวปิดเตรียมเอาไว้ให้ โดยคิวปิดจะมีหน้าจอบอกบท คอยช่วยบอกบทให้สองคนได้จีบกัน และทั้งสองคนต้องพูดตามบทตามคำบอกของคิวปิดเท่านั้น ถ้าไม่ทำจะมีบทลงโทษ
ที่อยากรู้ว่าเรา perceive กันเองว่าคู่เราอ่ะเวลาเราทำงานด้วยกันเป็น partner กันอ่ะเป็นเคมีประมาณไหน
เป็นสายคู่กัน
คนนี้ชอบแกล้งผมน้องก้องชอบแกล้งผม
คุณรู้นะคู่นี้มันชอบโยนให้กัน
ใช่
ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับเราไม่ค่อยทะเลาะกันเท่าไหร่
จริงมันเป็นแค่แบบเป็นช่วงเวลาน้อยๆที่ทะเลาะกัน
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่จะ
ส่วนใหญ่รักกัน
ใช่
แค่งอนนิดหน่อยอะมีแต่ว่าถ้าแบบทะเลาะกันจริงๆอะยังไม่เคย
ครับอืม
อ่า ซึ่งเวลางอนนี่ใครงอนใครมากกว่า
น้องก้องงอนผมครับ
หรอต้องงอนเหรอ
ซะส่วนใหญ่
จริงเหรอ
อาจจะเป็นยังไง
ต้องงอน
เฮ้ย
เรื่องอะไรส่วนใหญ่เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะพี่โทรทำอะไรให้พี่
โอ้ยหลายเรื่องเลยครับจริงๆอะ
อุ้ยหลายเรื่องนี่ไง
หลายเรื่องเลย
เหมือนมีในใจเนาะ
แต่แบบผมก็ไม่งอนแต่ว่าจะออกมา feel น้อยใจมากกว่าแบบอย่างเช่นของผมอะผมซื้ออาหารให้น้องก้องกินแต่น้องก้องไม่กิน
ไม่คือพี่โทอ่ะซื้อของให้ก้องกินใช่ไหมแต่ว่าเป็นของที่ตัวเองชอบแล้วก้องอ่ะแบบไม่ค่อยชอบแบบพวกแบบฟาสต์ฟู้ดเท่าไหร่
อ๋อ เหรอ คือคนเนี้ยงอนเพราะว่าคุณไม่รู้ใจเลยคนนี้ก็คุณไม่กินของเขาเลยเป็นอย่างนี้
แล้วพี่โททำไงต่อพอก้องไม่กิน
พี่ก็กินเองพี่ก็กินเอง
กิน
จบ
สอง portion ไปเลย
พี่กินเองแต่คือมีตอนหนึ่งที่ผมอะซื้อไดฟุกุโมจิมาให้น้องก้อง
อืม
เป็นสตรอเบอรี่ซึ่งน้องก้องอะชอบกินสตรอเบอรี่มาก
เออ
เออ
แล้วน้องก้องไม่กิน
แล้ว
เพราะ
ไม่คือวันนั้นมันมีเหตุการณ์อยู่คือทุกคนอ่ะถ่ายหมดแล้ว
เหลือกล้อง
คือซีนถัดไปอ่ะคือต้องมีกล้องเขาก็ต้องแบบรีบวิ่งไปใส่คอนแทคเลนส์วิ่งมาทำหน้าแต่งผมต่อไงก็เลยแบบ
ไม่ได้มีเวลา
ไม่ได้โฟกัสขนาดนั้น
แป๊บนึงสตรอเบอรี่มันรอได้นะลูก พอถ่ายเสร็จกิน
อ่ะแล้วมึงเสียบเขาแป๊บ่นึงมึงเสียบเขาทำไมนั่นอ่ะ
ใช จริง
ไม่
ไม่
ครับจริง
หมายถึงว่า
แต่ว่า
จริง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 
ช่วยทั้งคู่ช่วยทั้งคู่
อ๋อโอเคโอเค
แปลว่าจนถึงกลับบ้านก็ยังไม่ได้กินเหรอ
ใช่คือตอนแรกอะน้องก้องจะกลับบ้านแล้วตอนที่แบบเลิกกองทุกอย่างเสร็จแล้วน้องก้องว่าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆแล้วก็เดินออกไปแต่ว่าไดฟุกุโมจิผม
อ๋อเขาลืมคนนี้ก็เลยน้อยใจ
ยังอยู่ที่เดิม
ยังอยู่ที่เดิม
อ๋อเขาเลย
มันเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นได้ยังไงคะก้อง
ไม่มันแบบว่าเกิดจากความแบบวุ่นวายทางแบบเทคนิคนิด
อ๋อ
อันนี้
หน่อย
อันนี้เข้าใจได้แต่ถ้าเป็นพวกพี่คือกินแน่
อ่าเข้าใจเข้าใจ
กินตรงนั้นแหละ
ๆกินก่อนเลย
พี่พวกพี่ชอบกวน
เออ
เราง้อกันไหม
ก็มีงอบ้าง
ง้อป่ะ
ก็มีงอบ้าง
ง้อเวลาง้อนี่ง้อยังไงเขางอนที่คุณไม่กินสตรอเบอรี่เขาอะ
ถ้าสมมติแบบว่า
แล้วคุณต้องง้อเขายังไงถึงเขาจะหายดีขึ้น
เออเออ
ถ้าเป็นกล้องอ่ะส่วนใหญ่กล้องจะแบบเข้าไปคุยด้วยแบบเข้าไปแบบไปเล่นด้วยเฉยๆใช่
หาเรื่องคุยหาเรื่องเล่นออกก็เปลี่ยนเรื่อง
เอาเนียนคอ
ชอบเล่นมุกนี้
ว่าอะไร
ชอบเล่นมุกนี้แล้วก็แบบชอบเปลี่ยนเรื่องกลบเกลื่อนความผิด
อุ๊ยแป๊บนึงนะแสดงว่าเราเป็นสายดุหรือเปล่า
ไม่ดุไม่เข้มครับเป็นคนแบบน่ารักพอเห็นน้องก้องเป็นอย่างนั้นก็สะใจดี
อ้าว
คือเหมือนได้แกล้งเอาจริงปะ
ใช่คู่เนี้ยแกล้ง
ไอเนี้ยขี้แกล้งแน่นอน
เห็นไหม
ไม่
พี่โทพี่โท
ล่ะบอกแล้วบอก
ไม่ใช่
พี่โท
แล้ว
ไม่ใช่
พี่โทขี้
บอกแล้ว
ไม่
แกล้ง
โอ๊ย
ที่ได้นั่งจับได้แล้วว่าพี่โทอะตัวแกล้ง
ไม่ใช่
น้องโดน
โทรมาขี้แกล้งใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเฮ้ยน้องก้องอย่าทำอย่างนี้สิ
ตัวแกล้งกับตัวโดนหรือเปล่า
ก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ใช่ ไม่
แล้วยังไงเราถึงจะหายหรือจริงๆเราหายตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ๋อยังจริงๆไม่ได้โกรธครับแค่แบบ
จริงๆไม่
แกล้ง
แย่
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะ
ไม่ ไม่คือคุณทุก คือทุกคนครับผมอยาก
เฮ้ยเอฟเฟกต์
จับได้แล้ว แป๊บนึงนะตอนเนี้ยสิ่งที่โทรพูดว่าโทรไม่มีโทรไม่เป็นตอนเนี้ยทุกคนเห็นเป็นพยานร่วมกันว่าโทรเป็นทุกอย่างเลยนะคะขี้แกล้งมีเสียง
เอฟเฟกต์ ไปหมด
sound effect
เอางี้เดี๋ยวให้แฟนคลับตัดสินพิมพ์มาเลยใต้คอมเมนต์
เออ ว่าใครขี้แกล้งกว่ากัน
ว่า เวลาเห็นเนี่ยเห็นใครแกล้งใครมากกว่า
ถูก
อ่ะแต่
เออ
เอางี้เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เรามาเริ่ม mission ของเรากันดีกว่า โอเค
มาที่เรากล้องตอนนี้นะ
พี่จะหายตัวไปนะคะ
ได้ครับ
เหมือนเราอยู่กันสองคน
ถ้าต้องเลือกหนึ่งวิธีที่จะใช้จีบอีกฝ่าย
อืม
คิดว่าจะจีบด้วยวิธีไหน ก็ให้น้องก้องอยากให้พี่จีบด้วยวิธีไหนอะ
ฮะ คือเอาจริงๆป่ะวิธีไหนก็วิธีนั้นแหละละกัน
อืม
ไม่ได้แกต้องตอบกล้อง
เฮ้ย
ต้องตอบออกมาหนึ่ง execution
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่น้องจีบวิธีไหนพี่ก็ จีบติดหมดอะ อ๋อครับผม
คิดว่าน้องจะจีบน้องอะน้องจะชอบแบบไหน
ชอบให้รุ่นพี่มาจีบ
อืม
ต้องแบบเป็นคนโตกว่าเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากกว่าเป็นคนที่โตกว่าเป็นคนที่แบบชอบ
ทำไมอ่ะ
lead ใน relationship นี้แต่ถ้าเกิดว่ามองกลับกันอ่ะน้องก้องก็สามารถ lead ใน relationship ได้เหมือนกัน
อืม
ก็เลยแบบจะแบ่งครึ่งกัน50-50เออรู้สึกว่าการจีบก็เหมือนตบมือสองข้างเพราะว่าแบบเราก็ต้อง จีบแล้วน้องก้องก็ต้องจีบด้วย
คือเป็นสายแบบว่าเข้าเขาครึ่งหนึ่งแล้วก็รอให้เขาตอบรับครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับแต่
เอ๊ะ
ก้องขอตบขอตีพี่โททีนึงได้ไหม
ส่วนใหญ่ ทำไมอ่ะ
ก็ว่าพี่โทอ่ะพูดออกมาแล้วแน่นอน
แต่ต้องบอกคำถ้าจะคิดจะ
ตบมือสองข้าง
ไม่ใช่
ผิดว้า
ผิด โดนตีคืนโดนตีคืน
ว
โอ้ยโห
อุ้ยอุ้ย อุ้ยกลัวกลัวโทมัสขี้แกล้ง
ผิดอ่ะ
เห็นไหมล่ะ
ไปต่อแต่นี่คือโทมัสตอบแล้วนะตากล้องตอบถ้าจะจีบโทคิดว่าโทชอบแบบไหน
อ่า ครับ อาจจะต้องแบบลองหลายๆวิธีเหมือนกันเพราะว่า
เช่นสิเช่นเช่น
วิธีไหนวิธีไหน
เช่นอาจจะแบบว่าเปิดร้านแฮมเบอร์เกอร์ให้เขาเลย
เช่น
หนึ่งร้าน
เฮ้ยสายเปย์เห
โอ้
เฮ้ย
รอ
ขนาดนี้เลยเหรอน้องก้อง
ใช่เพราะว่าพี่โทอ่ะเป็นคนชอบกินแฮมเบอร์เกอร์มากหนึ่งร้าน
ชอบมากตรงที่ว่าอะไรรู้ไหม
โอ้ my god
อย่าลืมชื่อแท็บเล็ตนะ
ไม่ได้พาไปกินแฮมเบอร์เกอร์นะ
เปิดร้านให้
เปิดร้านให้นี่คือวิธีจีบนะโคตรเลิศอะ
ไม่อันนี้ถามจริงๆถ้าเกิดว่า ก้องจีบพี่อย่างเงี้ย
อือฮึ
ก้องเห็นว่าจะจีบพี่ติดหรือเปล่า
ถ้าเป็นกล้องน่าจะติด
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไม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 มั่นใจอ่ะ
เพราะว่ากล้องแบบว่ามี skill ในการเข้าหาคนไง
อ๋อ
อ๋อ
เพราะแบบเพราะ
ก็มี point มี point มี point
ว่ากล้องอ่ะเป็นคนชอบคุยกับคน
น้องว่าถ้าพี่จีบน้องก้องอ่ะพี่จะจีบติดไหม
อันนี้ไม่แน่ใจแต่ถ้าเป็นกล้องเนี่ยกล้องรู้สึกว่ากล้องอ่ะจีบพี่โทติดหมดแน่นอน
อยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วสักที
เออ
ไม่ว่าจะวิธีไหนอ่ะ คือรู้สึกว่า
ชี
อันนี้ละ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 
จริงเหรอแน่ใจนะ
อันนี้ละ
แล้วใช่ไหมถ้าไม่ใช่
จีบพี่โรติดแน่นอน
ก้มดูด้วย ก้มดูด้วย
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอแล้ว
ไม่ใช่ตีคืนเลยตีคืนเลย
โอ้ย
เอ อ
แสดงว่าคู่นี้จริงๆแล้วก็คือเดากันผิดไปดิบติดไปติดผิดผิดกันไปผิดกันมานะคะ
ไม่แต่โทรเขาทำดีนะ
เออ
คุณจับไม่ได้เลยนะเขาพูดอ่ะ
จริงไปแล้วพูดไปแล้วเหรอ
จริง
เอางี้
ฉันเป็นคนส่ง
ไปข้อ2เลยดีกว่า
หยิบแล้วอ่านเลย
เลือก Kiss Marry Kill กับใครก็ได้ใน DMD จะทำอะไรกับใครบ้าง
เฮ้ย
มีพอยดี
เอาเป็นเคส
เขินอะ
น้องก้องแล้วกันครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไม
เขินอะ
เพราะว่าเคยคิดอยู่คนเดียว
อ๋อ
โอ้ โอ้
ว้า
ในซีรีส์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 
เฮ้ยหมายถึงเป็นคำตอบที่ดี
แมรี่เหรอครับผมแมรี่เอาจริงๆนะผมแมรี่พี่เก่ง
เฮ้ยเก่งฮาริส
ทำไมอ่ะ
ฮอลลิสเหรอ
ใช่พี่เก่งฮาริส
อย่าทำไมถึงเป็นเก่งฮาริส
เพราะว่าพี่เก่งอ่ะมีวุฒิภาวะสูงแล้วคือแบบเจอพี่ทุกครั้งอ่ะพี่เขาเป็นคนดีตลอดเลย
ถ้าใครอยากให้เก่งน้ำปิงมาคอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ
ใช่ครับ
จริงจริงจริง
อยากให้พี่เก่งน้ำปิงมา มาก
Kiss Marry Kill Marry แล้ว
เออ
Kill อ่ะ Kill อ่ะ
<laughs> น่าจะขิวน้ำปิงครับ
เฮ้ยเอาไว้
โอ้ยทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมเป็นน้ำปิงอ่ะ
จะได้แมรี่พี่เก่ง
อ๋อ
อยากแมรี่เก่งก็เลย
Smart choice
เก่งมาก
เออ
โอ้ย
ไม่ยอม
ทำไม
อ่ะสู้สู้เลย
ก้องบอกเลย kiss marry kill ใคร
อ๋อเปล่าก็แค่สะกิดเฉยๆอันนี้
โอ้โห
ซ้อม
สะกิดแบบนี้ใช่ไหมได้
คือจริงๆอะอยากตีอยู่ไม่มีเหตุผลแหละแต่อ้างทำไมอยากจับ
ใช่
โหกล้องเนี่ยจริงๆอยากแกล้งพี่ไงโดนคืนเลยนะ
โดน คืน โดนคืน
โอ๊ย
ยัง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 
แดง
อ๋อมีปัญญามีปัญญาปัญญา
น้ำปิงครับถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้อยู่นะครับ รักนะ
I love you
รักนะ
บอกรัก
รักนะน้ำปิงอย่าโกรธกันนะ
ข้ามคิสไปก่อนแล้วกัน
โอเค
เอาเป็นคิวก่อน
คิวก่อนเลยคิวใคร
เลิศคิวใคร
พี่อู๋แล้วกัน
ทำไมอ่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าคืออยู่กับพี่อู๋เนี่ยแล้วแบบ ต้องแบบขำเหนื่อยรู้สึกว่าแบบถ้าสมมติตอนคิวเนี่ยน่าจะแบบมีซีนตลกตลกแน่นอนเกิดขึ้น
แล้วตอนแรกฉันกลัวมากมีออ่างออกมาคิวพี่ออฟ
ยอม
แบบเฮ้ยแบบไปคิดโหกล้องเล่นของสูงกันนะ
ไม่มีใครกล้า
ไม่มีใครกล้า
แน่นอนไม่มีใครกล้า
คิวอู๋แล้ว marry ใครแล้ว kiss ใคร
ก็ยังคิดไม่ออกแต่ถ้าเลือกแต่งเนี่ย เลือกพี่โทแล้วปะเลือกพี่โทแล้วปะ
แต่งงานกับพี่
ได้ดิได้ดิได้ดิ
ทำไมอ่ะ
ก็คือแบบพี่โทเป็นคนหนึ่งที่สนิทที่สุด
อือหือ
ก็ถ้าสมมติต้องเลือกคนหนึ่งในดูมันดิก็น่าจะเป็นเลือกพี่โท
แมรี่คนที่แบบเราใช้เวลาด้วยกันเยอะที่สุดใช่ไหม
ใช่แล้วแบบว่า
เออ
เพราะว่าพี่โทน่าจะแบบรู้จักกล้องเยอะที่สุดแล้วในดูมันดิ
อ๋องั้นแต่งครับงั้นแต่งครับ
ไม่เคยพูดเล่นครับผมรักจริงกะแต่งครับ
ฮะ นี่นะ
เฮ้ยแต่โททำได้ดีนะ
งั้นแต่งเขา
ใช่แต่
เฮ้ยแต่โททำจังหวะดีนะ
โทรจังหวะดีนะ จริงโทรทำจังหวะดีแล้วนะ
แต่คุณก้องก็พูดแล้วเหมือนกันนะ
อ้าว
แต่พี่โทรจับไม่ได้
เลิศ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 โอเคไปต่อไปต่อ
พี่โทรจับไม่ได้ด้วย โอเค
โอ้ยอย่า
เก่งมากเก่งมากไป
แล้วเอากลับ
เหลือเคส
ต่อ
มาแล้วเหลือ kiss เหลือ kiss
เหลือเคส
ถ้ากล้องต้องคิสคนหนึ่ง
เลือกคนซ้ำได้นะ
ติดข้อถามได้ทำก็ได้ครับ
อันนั้นแน่
ถ้าต้องเลือกพี่โทเนี่ยเดี๋ยวพี่โทจะได้ใจไง
แล้วก็ kiss ค่ะ kiss ค่ะ
พี่น้ำปิงแล้วกันครับ
เอ้า kiss มาปีทำไม
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าจริงๆอ่ะ
ทำไมกูชอบมากคนหนึ่งคิวทำไมคนหนึ่ง kiss ทำไม
อ้าวแต่ว่าจริงๆคือแบบกล้องกับพี่น้ำปิงอ่ะแบบว่าจุ๊บกันแบบหลังบ้านบ่อยอยู่แล้ว
ทำไม จริงป่ะ
อ๋อจูบกันแบบ
จริงแบบว่าแบบจุ๊บเล่นๆกันครับพี่โทก็เห็นปะ
รักรักเล่นเล่น
เคยเห็น
ใช่ไหม
ได้ไหมเขาจูบกับคนอื่นได้ไหม
นี่นะ ก็ถ้าเกิดว่าน้องก้องอยากทำก็ทำ
เออ
ก็ทำสิก็ทำไปเลย
เสียงสูงสูงเหินเหินนิดนึงเหิน
เสียงสูงแล้ว
เฮ้ยแต่คุณทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะ
เหิน ใช่
ข้อสุดท้ายครับ
พี่โทหยิบเร็วข้อสุดท้าย
มาดมหยิบให้นะครับหนึ่งบทบาทในซีรีส์ที่อยากเล่นด้วยกันอีก character ที่ มี trauma เรื่องแบบ relationship มาอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็แบบมาเจอผู้ชาย red flag เนื้อเรื่องจะได้เข้มข้นสายดราม่า
จริง
ตาตุ๋ยอะเล่นเรื่องนี้
อืม
ทำไมทำตาแตกด้วยนะหน้าตาตุย
แบบ น้ำตาตุย
คือถ้าสมมติแบบกี่หมื่นฟ้ามีภาคสองอะ อยากกลับไปเล่นกี่หมื่นฟ้าเหมือนกัน
อือฮึ
เพราะว่าคิดถึงแบบเพื่อนๆทุกคนด้วยเพราะว่าหลังจากนี้พวกเราจะแยกย้ายกันไปทำงานไง
อ๋
อ่าใช่เอาแล้วบท
แล้ว
อ
อื่นอ่ะแล้วบทอื่น
อยากก็เลยกลับมาเล่นเป็นแบบอยากกลับมาเล่นเป็นที่รักอีกรอบนึงเพราะรู้สึกว่าแบบเราผูกพันกับตัวนี้มาแล้วก็ผูกพันกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนในซีรีส์ด้วยไง
อ๋อ
อืม
แต่ถ้าเป็น character อยากให้แบบว่าที่รักโตขึ้นหน่อยไง
โตขึ้นเราเป็นยังไงฮะ
โตขึ้นก็ แก่ละแก่ละ
โอเคก็รอไปอีกประมาณ5-10 ปี เอาแล้วอย่างอื่นนะ
อยากเล่นบท red flag เหมือนกันเอาจริงๆ
กล้องเป็น red flag
ก็เป็น red flag ด้วยแล้วพี่โทเป็น red flag ด้วยไง
โหตีกันเลย
โอ้โหเป็น super red flag เหรอ
ใช่เหรอ
ตีกัน
สำหรับพี่อะพี่เล่นอะไรก็ได้อยู่แล้วถ้าเกิดว่าน้องก้องอยากเล่นอะไรก็ได้ อืม
จริงป่ะ
จริงน้องก็อยากเล่นอะไรพี่เล่นได้หมดเลย
เฮ้ยเราทำได้ดี
เฮ้ย
ทำได้ดี
อืมใช่ใช่
แต่คือกล้องอยากเล่นอีกแนวหนึ่งเหมือนกัน
นั่นก็คือ
คือเมื่อกี้เพิ่งคิดออกมาอันนี้น่าจะแบบไม่เคยมีใครเคยทำแบบผู้กำกับสามารถเอาไปทำได้ครับ
เออ
คือเริ่มต้นมาเนี่ยเป็นแฟนกันเลย
ขายของ
อ๋อ
เออ
เออ
แล้วไง
อยากเล่นไหมพี่โทมแบบว่าเริ่มมาแล้วแบบเป็นแฟนกันเลย
ได้
แล้วหลังจากนั้นก็ทะเลาะกัน
เออ
อืม
สุดท้ายเลิกเลย
อืมตอนสุดท้ายเลิกเลย
แป๊บนึงนะคือไม่ happy ending หรอ
เลิกเลยเลิกตอนสุดท้าย
ค่อยมา happy ending ตอน EP พิเศษ
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้คืออะไร
เลิกเลย
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ก็ได้
จริงๆอะโทเรด้าผิดเยอะนะลูกเนี่ย
โทรแต่โทรสู้เขาโทรไปต่อ
โดนทุบจนตัวเขียวหมดแล้วเนี่ย
ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้เลย
เฮ้ยแต่จริงๆอะพี่ก้องอะเขาหาช่องอะพูดให้มันแบบดูเป็นเรื่องแบบธรรมชาติเลย
ดูเป็นเรื่องเป็นราวเออ
คนเนี้ย
เออเอา
คือ keyword
น้องก้องจับ
โทร
ยากแต่ว่า
ยาก
เอางี้พี่ให้โอกาสพูดคำนี้ออกมาไงให้มันเนียนๆอะลองพูดนี้ลองพูดด้วย inner ลองหน่อยขอลองหน่อย
เขาทำได้ โทรสู้โทรสู้ไป
อันนี้
ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
พี่โททำได้นะ
อันนี้
ปิดท้ายค่ะปิดท้ายห้ามตีห้ามตี
พี่โทหน่อย
อันนี้น้องจับได้แน่นอน
อ่ะพี่โทสู้พี่โทสู้
แต่ พูดด้วยความเชื่อ
รู้หรือเปล่าว่าแบบเออมีคนอื่นแบบเคยทักมาแบบทักมาหาพี่บอกว่าแบบน้องยังมีคู่อื่นอย่างเงี้ยแบบมีได้นะแบบมีคนรออยู่แต่ผมอะ บอกว่าไม่ถ้าเกิดว่าจะต้องคู่คนอื่นที่ไม่ใช่น้องก้องอะ
ไม่เอา
ผมจะไม่เอาแต่คือแบบถ้าเกิดว่าเล่นเดี่ยวอย่างเงี้ยพี่ก็แบบเล่นได้แต่จริงๆเราชอบเล่นคู่แบบชอบเล่นคู่เธอนะ
เออ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ได้เขาปูมาได้
เฮ้ย เขาก็ปู
หุยอันนี้พูด keyword เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่
หุยเนียนมากเลย
โฟกไอ้กล้องเลยวะ
พอกันเลยสองคนนี้
โอเค
เอ้ยแต่ว่าถือว่าโอเคทั้งคู่อ่ะปรบมือค่ะ
ยังไม่ได้พูด
เฮ้ยโอเค
ปรบมือปรบมือ
เย
อยู่ทำได้ด้
ปรบมือ
ี
อี
อะไร
เหมือนเขี้ยวเลยเนี่ย
อย่าตีกันค่ะหนูหนูอย่าตีกันในรถพี่อะ
น้องก้องอย่าทะเลาะกันนะเข้าใจไหม
โอ้โห
นะ
แอมอยู่แอมอยู่
เอางี้ปกติแกล้งกันแต่พี่จะเข้า mission ที่3ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่า
จริงจังมากขึ้น
จริงจังมากขึ้น
ให้ทั้งคู่พูดถึงข้อดีของกันและกัน โดยกำหนดให้ต้องเริ่มประโยคด้วย ฉันชอบคุณเพราะ จะพูดเหตุผลอะไรก็ได้ ให้แต่ละคนแลกกันพูดคนละ3ข้อ
ครับ
ใครเป็นคนเลือกคนแรก
เดี๋ยวพี่ให้น้องก้องเริ่มก่อนละกัน
โอเค
โหยใจดีซะด้วย
เสียสละเลย
เสียสละ
ก้องเริ่มอ่ะ
เขาว่าโหใจดี
แค่สองคนตลกว่ะ
เชิญเชิญครับสำหรับคนละหนึ่งข้อจ้องตากันตลอดเชิญเลย
ซะด้วย
ก้องชอบพี่โทเพราะว่าพี่โทเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าแบบชอบคิดถึงคนอื่น สมมุติซื้อแบบอะไรมาเนี่ยจะแบบถามคนอื่นว่าแบบเอาไหมเอาไหมก็แบบรู้สึกว่าเป็นคนที่แบบมีน้ำใจดี
พี่ชอบน้องก้องตรงที่น้องก้องอ่ะ อุ้ยห้ามหลบตา
สบตา
สบตาอยู่เนี่ย
อ๋อโอเค
อันนี้พี่พูดไปหลายครั้งแล้วแต่พี่จะพูดอีก คือน้องก้องเป็นคนที่นิสัยดีมากอัธยาศัยดีมากแบบเป็นคน friendly พูดเก่งแล้วอยู่กับน้องก้องเนี่ยพี่มีความสุขมากๆเลยนะ
ก้องชอบพี่โทเพราะว่าพี่โทแบบว่าคอยอยู่ข้างๆมาตลอดแบบเป็นระยะเวลาปีกว่าแล้วเหมือนกันเพราะว่าจะเจอปัญหาอะไรหรือว่าเจอเรื่องอะไรก็แบบจะมีพี่โทอยู่ข้างๆตลอดก็ ขอบคุณนะครับ
น่ารักไปครับพี่โทครับ
ขอบคุณน้องก้องเหมือนกันนะเอาจริงพี่ชอบที่น้องก้องแบบคอยอยู่กับพี่มาตลอดเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นแบบในเรื่องของ part การทำงาน part ของแบบpersonal life แบบชีวิตส่วนตัวอย่างเงี้ยแบบน้องก้องก็อยู่ด้วยก็รู้สึกแบบดีใจมากๆที่แบบมีน้องก้องอยู่ในชีวิต
ก้องชอบพี่โทที่เป็นคนแบบว่าไม่ค่อยคิดมากเท่าไหร่แบบว่าเล่นกับก้องได้เยอะมากเป็นคนที่แบบลักษณะนิสัยคล้ายๆคล้ายๆกับก้องแล้วกัน
อ่า
ก็เลยแบบว่าเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเข้ากันได้ดีเข้ากันได้เร็วมากก็ขอบคุณที่แบบเล่นกับก้องมาตลอดแล้วแบบไม่โกรธเลยก็ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
สุดท้ายพี่โท
สุดท้าย พี่ชอบน้องก้องเอาจริงๆคือ ชอบทุกอย่างเลย มองตาสิ
มองอยู่
พี่รู้สึกโชคดีมากที่ได้เจอน้องก้อง
อืม
ตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอเลย ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปอ่ะพี่ก็จะทำทุกอย่างให้เป็นเหมือนเดิมเพื่อที่จะได้เจอน้องก้อง อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องอย่า
ปรบมือปรบมือ
เสร็จสิ้น
ร้อง
โอเคนี่คือเขาเรียกว่าไงความน่ารักของคุณสองคนโทมัสก้องนะคะอ่ะบอกไปซิว่าถ้าสมมุติว่าอยากดูคุณน่ะอยากจะตามจะต้องติดตามอะไรทางไหนได้บ้างบอกสิ
ถูก ยังไงฝากทุกอย่างได้
ก็ผมก็สามารถติดตาม โทมัสได้ใน IG @thomas จึงมณีรัตน์ครับ
โอเค
ใน X TikTok T Thomas TC ครับ
ของก้องจะเป็น IG จะเป็นก้อง Jiro ครับ TikTok ก็จะเป็นก้อง Jiro X เนี่ยก้อง .jiro แล้วก็สามารถติดตามตารางงานของพวกผมได้ทาง @official ของดูมันดิ
ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ดูโทมัสก้องแบบเป็นครั้งแรกนะครับก็ขอฝากซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับจบไปแล้วครับ12ตอนอยู่ใน
กี่หมื่น
iQIYI ครับผมสามารถไปดูกันได้นะครับ
โอเค วู
ฝากน้องๆด้วยนะน่ารักมากโทมัสก้องนะคะดูมันดิดนะคะ
้ฝากน้องๆด้วย
อ่ะฝากเด็กๆด้วยสุดท้ายท้ายจริงๆคอนเซปต์รายการคือ Ambulove ขึ้นรถมาจะพาไปจุดๆๆเราสองคนลองทายกันซิว่าถ้าลงรถไปเนี่ยคุณจะพากันไปไหน
MyAmbulove ขึ้นรถมาจะพาไป
ร้านอาหาร
บ้าน
ก็ไปกินข้าวแล้วก็กลับบ้าน
เออ
ใช่ใช่ใช่
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
โอเคกด subscribe สองคนดีด้วยนะคะฝากด้วยนะคะน้องๆทุกช่องทางนะคะ
บายบาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคร
โอเคขอบคุณนะจ๊ะ thank you ค่ะ
ขอบคุณ
ับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe อยากเจอใครใน Ambulove พิมพ์มาบุย
เย้
อยาก